รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันเสาร์นี้เป็นอีกหนึ่งเสาร์นะคะที่เราอยากให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการได้เดินทางไปกับรายการของเราเราเริ่มต้นกันเลยนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่พักสงฆ์ป่าพุสามซ้อน ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี สถานลานบุญที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีบรรยากาศที่เงียบสงบ ร่มรื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจ และปฏิบัติธรรม กราบนมัสการและสนทนาธรรม กับพระอาจารย์ณัฐชัย อนุตตโร ประธานคณะสงฆ์ พร้อมติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระณัฐชัย อนุตตโร อยู่ที่พักสงฆ์ป่าพุสามซ้อน ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี อยู่ในสถานที่ แห่งนี้ มาได้ สักระยะเวลาหนึ่ง ก็อยู่ช่วงประมาณ ห้าถึงหก ปี แต่เริ่มทำเริ่มก่อสร้าง ก็จะมีหลังจากนั้นมา เพราะว่าการมาอยู่เริ่มต้นที่นี่ เริ่มจากการเดินธุดงค์มา เดินธุดงค์มาหาสถานที่เพื่อปฏิบัติธรรม หาที่ เพื่อจะฝึกจิตใจ ให้เป็นที่ ตั้งมั่น ให้มีเครื่องอยู่สำหรับตัวเอง อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เพื่อปฏิบัติธรรม ก็ได้สักระยะหนึ่ง ก็ได้มีศรัทธาญาติโยม ได้รู้ข่าวว่ามีพระ มาพักปฏิบัติอยู่สถานที่แห่งนี้ เลย ขอให้มีการพัฒนา พัฒนาขึ้นไปให้มีเสนาสนะ เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้เข้ามา มีส่วนร่วม ในการที่จะทำบุญทำกิจกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญหรือวันพระ ก็จะมีญาติโยมบางส่วน ก็จะเดินทางมาถือศีลปฏิบัติธรรมบ้าง ในการที่จะ จัดสร้างเสนาสนะ ในส่วนต่างๆ ที่เห็นอยู่ในบริเวณนี้ และบริเวณรอบๆนี้ ก็มีศรัทธาญาติโยม ทราบข่าว ก็มาร่วมแรง เอาแรงกัน ช่วยเหลือกัน ใครมีสิ่งของสิ่งใด ก็เอามาแบ่งปัน เอามาช่วยกันพัฒนาอาตมาภาพมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็ เป็นสถานที่แห่งแรก แล้วก็ก่อตั้ง แต่ก็ยังไม่มีองค์พระประธาน จึงอยากจะสร้างพระประธานสักหนึ่งองค์ ไว้ให้ประดิษฐานอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่บุคคลทั่วไปได้เดินทางมากราบสักการะ องค์พระประธาน จึงมีโครงการที่จะทำหล่อเป็นเนื้อสำริดเป็นพระพุทธปางลีลา สูง สองเมตรห้าสิบแปดเซน ในการหล่อพระประธานพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคคลใดก็ดีที่ทราบแล้วก็ดี จึงขออยากเชิญชวนท่านทั้งหลาย มาร่วมกันสร้าง มาร่วมกันทำในสถานที่แห่งนี้ ร่วมกันทำพระองค์ท่านเป็นพุทธปฏิมากรของพระองค์ท่าน เป็นตัวแทนของพระองค์ท่าน ให้เกิดมีขึ้นในศาสนาของเรา ในศาสนาของพระพุทธโคดม อีกพระองค์หนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะสร้างพระองค์ไหนก็ดี ซึ่งเต็มไปด้วยความปิติ ความชื่นชม ความโสมนัส ตรงนั้นเป็นอานิสงส์อันดี เป็นอานิสงส์หาประมาณไม่ได้ ถ้าเราทำสิ่งใดประการใดด้วยจิตที่ตั้งมั่น จิตที่บริสุทธิ์ จิตที่จะช่วยเหลือศาสนา ให้ยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้อาตมาภาพกราบขอบารมีของพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ มีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมเป็นต้น จนมาถึงองค์พระปทุมุตตระ ตลอดจนถึงสมเด็จพระพุทธโคดม พุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา ขออ้างถึงบารมีของทุกๆพระองค์ จงดลบันดาลให้ศาสนิกชนทุกท่าน เหล่าทุกท่านผู้มีความตั้งมั่น มีจิตศรัทธา ในบวรพุทธศาสนา ขอท่านทั้งหลาย คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ทางสิ่งใดที่ทำไว้ดีแล้ว ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จประโยชน์ แก่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกภพทุกภูมิทุกต้นตัวตัวสัตว์ด้วยเทอญ อย่าได้ติดขัดแม้แต่น้อย อาตมาภาพก็ขอเจริญพร น้อมอนุโมทนาในที่นี้
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ และอย่าลืมค่ะ หากท่านผู้ชมนั้นรับชมย้อนหลังทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะช่องทางใด คอมเมนต์ของทุกๆท่านนั้นมีความหมายค่ะ เราจะจัดส่งของที่ระลึกให้ในการคัดเลือกของเราด้วยนะคะ วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ